สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GT Family XEV อีกไม่กี่วันแล้วนะครับที่ NETA X จะเปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยสักทีนะครับ คลิปที่แล้วแอดพาไปเทียบกับเจ้าตลาดอย่าง BYD Atto 3 แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะเห็นภาพบ้างแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เชิญติดตามได้เลยนะครับ คราวนี้จะพาไปเทียบกับคู่แข่งอีกหนึ่งรุ่นจากตลาดในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ GAC Aion Y ฉะนั้นคลิปนี้แอดจะพาไปเทียบแบบเน้นๆ แบบไวๆกับ 10 อย่างระหว่าง NETA X น้องใหม่ที่ว่ากันว่าจะมาสยบ GAC Aion Y จริงๆ แล้วรุ่นไหนมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง ใครเหนือกว่า เชิญติดตามได้เลยในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนการรับชมเหมือนเช่นเคยนะครับ ยังไงฝากเพื่อนอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ประเภทของรถและปีที่เริ่มผลิต สำหรับ NETA X นะครับ เป็น Compact SUV ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับ ซึ่งตัวโมเดลนี้นะครับเป็น Minor Change ของ NETA U NETA U Pro แล้วก็ NETA U2 นะครับ แพลตฟอร์มและตัวถังที่ใช้อยู่นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเลยเนี่ย เมื่อช่วงปี 2019 เดือน 4 นะครับ นับมาจนถึงปัจจุบันคร่าวๆ แล้วก็เปิดตัวแล้วก็ผลิตขายมาแล้วประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับสำหรับแพลตฟอร์มแล้วก็ตัวถังตัวปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนปัจจุบันนะครับ NETA X เนี่ยถือได้ว่าเป็นโมเดลใหม่นะครับ ซึ่งเริ่มผลิตและส่งมอบที่ประเทศจีนเมื่อช่วงปลายปี 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ถือได้ว่าถ้าดูเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลเนี่ยรุ่นนี้ค่อนข้างจะสดใหม่มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ NETA X ข้ามมาทางฝั่ง GAC Aion Y กันบ้างนะครับ เป็นรถ SUV Compact แบบไฟฟ้า 100% เช่นเดียวกันนะครับ มาในทรงแบบ 5 ประตู 5 ที่นั่งนะครับ แต่ว่ารูปทรงของ GAC Aion Y Plus เนี่ยจะออกแนว Mini MPV นิดๆนะครับ อารมณ์ก็จะประมาณ Mitsubishi Xpander รถรุ่นนี้เปิดตัวคอนเซปต์ให้โลกได้รู้จักเมื่อช่วงปลายปี 2020 เปิดขายแล้วก็ผลิตจริงเนี่ยเมื่อช่วงปี 2021 นะครับสำหรับ GAC Aion Y นะครับถือได้ว่าเป็นโมเดลลำดับที่ 4 นะภายใต้แบรนด์ Aion ซึ่งดูแล้วเนี่ยโฉมนี้ก็ขายได้มานานพอสมควรแล้วนะครับประมาณ 3 ปีครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับรถทั่วๆไปเนี่ยก็อยู่ในช่วงปลายๆของโมเดลของโฉมนี้แล้วนะครับแอดคาดการณ์ว่าประมาณปีหน้าเนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นรุ่น Minor Change ออกมาให้ดูกันแล้วนะครับสำหรับ GAC Aion Y เทียบสั้นๆนะครับเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลรถเนี่ยถือได้ว่า NETA X สดใหม่กว่าอย่างชัดเจนนะครับลุคก็จะดูทันสมัยมากกว่าข้ามมาที่อย่างที่2นะครับขนาดมิติตัวถัง เริ่มกันที่ NETA X นะครับมาพร้อมกับมิติตัวถังที่ยาว 1.62 กว้าง 1.86 สูง 1.63 นะครับ ระยะฐานล้อยาว 2.77 เมตร ส่วน Minimum Ground Clearance นะครับอยู่ที่ 13.5 เซนติเมตรสำหรับ GAC Aion Y Plus นะครับ มาพร้อมขนาดมิติตัวถังยาว 4.53 กว้าง 1.87 สูง 1.65 ระยะฐานล้อยาว 2.75 เมตร Minimum Ground Clearance นะครับความสูงจากพื้นดินถึงท้องรถเนี่ยอยู่ที่ 15 เซนติเมตร เมื่อเทียบขนาดมิติตัวถังแล้วเนี่ยถือได้ว่าใกล้เคียงกันมากนะครับ NETA X จะยาวกว่านิดๆนะครับ มาต่อกันที่ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ เรื่องที่ NETA X มาพร้อมกับ Single Motor นะครับ เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ผมขับเคลื่อนล้อหน้า ขนาดของมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 120 กิโลวัตต์ แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิด 210 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100นะครับอยู่ที่ 9.5 วินาทีนะครับ ส่วน top speed ทำได้อยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้ามมาทางฝั่ง GAC Aion Y Plus นะครับ มาพร้อมกับ Single Motor ขับเคลื่อนล้อหน้าเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าขนาดมอเตอร์จะใหญ่กว่านะครับ 150 กิโลวัตต์ แรงม้า 204 แรงม้า แรงบิด 225 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100นะครับอยู่ที่ 8.5 วินาทีนะครับ top speed ทำได้อยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาต่อกันที่อย่างที่ 4 นะครับ ขนาดแบตเตอรี่และระยะทางในการวิ่ง NETA X มาพร้อมกับ LFP แบตเตอรี่นะครับ ขนาด 62 กิโลวัตต์อาวระยะทางที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 480 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะครับ อันนี้คือรุ่นที่คาดว่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ส่วน GAC Aion Y นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ 3 รุ่นย่อยนะครับ ที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็จะมีรุ่น 410 Premium นะครับ ขนาดแบต 50.66 กิโลวัตต์อาวนะครับ เป็น LFP แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้นะครับอยู่ที่ 410 กิโลเมตร ถัดมานะครับรุ่นแบตใหญ่ขึ้นคือ 490 Elite นะครับ แบตเตอรี่ก็จะใหญ่ขึ้นอยู่ที่ 63.2 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้อยู่ที่ 490 กิโลเมตร NEDC รุ่นท็อปก็จะเป็น 490 เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ขนาดแบตเท่ากันเลยนะครับ 63.2 กิโลวัตต์อาวระยะทางที่วิ่งได้ก็อยู่ที่ 490 นะครับ กิโลเมตร NEDC ถ้าดูจากรุ่นย่อยของ Aion Y แล้วเนี่ย รุ่นที่ชนกันจริงๆ ก็จะเป็นรุ่นกลางกับรุ่นท็อปนะครับ ที่เป็นระยะทางในการวิ่ง 490 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ พูดให้นึกภาพง่ายก็คือระยะทางในการวิ่งเนี่ยถือได้ว่าใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงขนาดของแบตเตอรี่ด้วย ถัดมาเป็นในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับสำหรับ NETA X นะครับ ชาร์จไฟแบบ AC นะครับ ชาร์จช้าก็รองรับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะครับ คิดให้นึกภาพง่ายๆก็คือ0ถึง100%เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนไฟ DC นะครับผมรองรับสูงสุดคือ 100 กิโลวัตต์ ก็ 10-80% เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับข้ามมาทางฝั่ง AION Y Plus กันบ้างนะครับ ก็ไฟ AC เนี่ยรองรับสูงสุดนะครับอยู่ที่ 7 กิโลวัตต์นะครับ เวลาในการชาร์จเต็มจาก0ถึง100เนี่ยก็อยู่ที่ราวๆประมาณ 8 ชั่วโมงครึ่งถึง 9 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ขนาดแบตเตอรี่นะ ส่วนการชาร์จไวแบบ DC นะครับรองรับกำลังในการชาร์จสูงสุด 80 กิโลวัตต์นะครับ ตีเป็นระยะเวลาในการชาร์จจาก 30%ถึง 80%เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณครึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือได้ว่าเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่ เทียบอย่างถัดมานะครับเป็นในเรื่องของ option feature ที่เด่นๆนะครับ เริ่มจากเรื่องของ V2L นะครับ มีให้มาทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ขนาดของ V2L เนี่ยก็เท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 3.3 กิโลวัตต์ ขนาดล้อนะครับ NETA X ให้มาที่ขอบ 18 นะครับ ส่วน GAC Aion Y Plus เนี่ยก็ให้มาที่ขอบ 18 เช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของดีไซน์มือเปิดประตูนะครับ ส่วนของ NETA X เนี่ยก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ แต่ว่า GAC Aion Y เนี่ยจะเป็นแบบแนบซ่อนเรียบไปกับตัวรถนะครับตามสมัยนิยม ส่วนเรื่องระบบช่วยขับแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เกี่ยวกับกล้อง ADAS นะครับ พวกกล้อง 360 องศาเนี่ยก็มีให้มาหมดเลยทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ตามฉบับของรถจีนนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับ เรื่องนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรอดูสเปคของประเทศไทยอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะครับสำหรับ NETA X เนี่ยแอดอ้างอิงสเปคจากฮ่องกงนั่นเอง เทียบอย่างถัดมานะครับเป็นเรื่องของยอดขายแล้วก็ความร้อนแรงที่ประเทศจีนนะครับ สำหรับ NETA X นะครับเพิ่งเริ่มส่งมอบมาช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยยอดขายของปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยจะยังไม่ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นแอดจะเทียบให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับ โดยใช้ยอดขายของ NETA U นะครับสำหรับปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ NETA U เนี่ยขายรวมกันทั้งหมดนะครับทำได้อยู่ที่ 30,714 คันนะครับ คิดเป็นอันดับนะครับก็อยู่ที่ราวๆอันดับ 90 นะครับของรถทุกชนิดนะครับที่ขายอยู่ในประเทศจีนปีที่แล้วนะครับ ส่วนอันดับของแบรนด์ในเรื่องของปริมาณการขายเยอะที่สุดนะครับสำหรับแบรนด์ NETA เนี่ยปี 2023 ทั้งปีนะครับติดอยู่ที่อันดับ 39 นะครับผมยอดขายทั้งหมดนะครับทำได้อยู่ที่ 89,747 คันนะครับรวมทุกรุ่น ข้ามมาทางฝั่งของ AION Y Plus นะครับสำหรับปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยขายรวมกันทั้งหมดนะครับโอ้โห 235,717 คันกันเลยทีเดียวนะครับ ปีเดียว รวมทั้งปีแล้วเนี่ยขายติดอยู่ที่อันดับ 12 นะครับของรถทุกรุ่นที่ขายในประเทศจีนนะครับ แล้วก็สำหรับ AION Y Plus เนี่ยเคยทำอันดับได้สูงสุดนะครับอยู่ที่อันดับ 2 ด้วยนะครับผม ในช่วงของเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับในปี 2023 ที่ผ่านมา โดยตอนนั้นนะครับยอดขายก็จะอยู่ที่ต่อเดือนนะครับประมาณ 26,000 ถึง 27,000 คันกันเลยทีเดียวนะครับ ถือได้ว่าความร้อนแรงของ AION Y Plus เนี่ยไล่ๆกับ BYD Atto 3 กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปีที่แล้ว ส่วนอันดับของแบรนด์นะครับปีที่แล้วเนี่ย GAC ติดอยู่ที่อันดับ 7 นะครับ ยอดขายทั้งหมดทั้งมวลนะครับรถทุกรุ่นของ GAC เนี่ยขายได้อยู่ที่ 52,694 คันกันเลยทีเดียวนะครับ เทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ GAC จะขายมากกว่าประมาณ 10 เท่านะครับในปีเดียว เทียบอย่างถัดมานะครับนั่นก็คือผลสำรวจจาก GT Family XEV Poll นะครับ วงเล็บก็คือเป็นโพลการสำรวจจากช่องเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแอดได้ปล่อยโพลในการสำรวจเนี่ยได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้รวมคนโหวตก็อยู่ที่ประมาณ 500 คนนะครับ ตอนนั้นแอดคาดการณ์ว่า NETA X นะครับจะเปิดตัวอยู่ที่รุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคา 800,000 บาทถ้วนเนี่ยผลการสำรวจจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผลสำรวจนะครับบอกเราว่า NETA X เนี่ยจะสามารถเข้ามาป่วนตลาดนี้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ในผลเนี่ยมีคนเลือก NETA X ประมาณ 50% นะครับ ส่วน BYD Atto 3 นะครับก็ยังคงแรงอยู่นะครับ แม้ว่าจะแพงกว่า 100,000 นะครับ อันนี้ในโพลนะครับผม ก็คนยังเลือก BYD Atto 3 ตั้ง 32% นะครับ ส่วนที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือ GAC Aion Y Plus นะครับ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยถือได้ว่าหนักหน่อยนะครับ ถ้า NETA X เปิดตัวมาอยู่ที่ 800,000 เนี่ยคนเลือกรุ่นนี้แค่ 13% เท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่า NETA X จะเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่นะครับในรุ่นเริ่มต้น ถ้ามาสัก 850,000 เนี่ยก็ถือได้ว่าตัวเลขอาจจะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามาประมาณ 800,000 นะครับอย่างที่แอดมินคาดเนี่ยก็พูดได้เลยว่า GAC Aion Y Plus เนี่ยน่าจะหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ถัดมาเทียบเรื่องของราคาขายในไทยแล้วก็เทียบกับที่จีนนะครับสำหรับ NETA X นะครับราคาที่ประเทศจีนเนี่ยจะแบ่งหลักๆเป็น 3 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นคือรุ่นประมาณ 400 กิโลเมตรเนี่ยขายอยู่ที่ 640,000 บาท รุ่นถัดมารุ่น 480 กิโลเมตรนะครับขายอยู่ที่ 690,000 บาท แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ 480 กิโลเมตรนะครับขายอยู่ที่ 740,000 บาท ส่วนรุ่นที่คิดว่าน่าจะเอาเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยแอดมองว่าน่าจะเป็นรุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปนะครับ ราคาคาดการณ์ก็จะอยู่ที่เริ่มต้น 850,000 บาทนะครับ ไปจนถึง 900,000 บาทนะครับ ผมก็คิดให้นึกภาพง่ายๆ คือบวกจากราคาจีนประมาณ 150,000 บาทนั่นเองนะครับสำหรับ GAC Aion Y Plus นะครับราคาที่ประเทศจีนเนี่ยอัปเดตปี 2024 นะครับ ก็จะอยู่เริ่มต้นตั้งแต่ 610,000 บาทนะครับ ไปจนถึง 670,000 บาท ส่วนราคาขายไทยนะครับทั้ง 3 รุ่นก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ 800,000 ไปจนถึง 1 ล้านบาทนะครับ ก็ถ้าเทียบราคาที่ประเทศจีนแล้วเนี่ยถือได้ว่า NETA X จะราคาสูงกว่านิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยราคาของ NETA X จะเปิดราคาได้เร้าใจแค่ไหน เทียบอย่างสุดท้ายนะครับในเรื่องของโชว์รูมศูนย์บริการและการตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับสำหรับ NETA นะครับผมตอนนี้อัปเดตล่าสุดเนี่ยมีโชว์รูมหรือว่าศูนย์บริการทั้งหมดเนี่ย40 แห่งทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ส่วนแบรนด์ GAC นะครับตอนนี้มีประมาณ 6 dealer นะครับซึ่ง เป็นดีลเลอร์ที่ได้รับอนุญาตในการขายรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในกทม แล้วก็ละแวกรอบๆกทม นั่นเองนะครับสำหรับในปี 2567 นี้นะครับ GAC Aion เนี่ยมีแผนจะขยายศูนย์บริการให้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70 แห่งนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ เพื่อสร้างความมั่นใจและก็ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้บริโภคนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังมีแค่ 6 ดีลเลอร์อยู่ ส่วนในเรื่องของการตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยนะครับสำหรับ NETA เนี่ยจ้างผลิตที่โรงงานบางชัน General Assembly นะครับที่กทม ส่วนแบรนด์ GAC นะครับยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแอดเห็นข่าวแวบๆนะครับว่าน่าจะกำลังเริ่มตั้งโรงงานผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยยังไงช่อง GT Family XEV จะนำมาแชร์ให้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับผมสำหรับในเรื่องของการตั้งโรงงาน มาถึงช่วงสรุปและคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับแอดจะขอสรุปแบบไวๆเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลนะครับ แน่นอนว่า NETA X สดใหม่กว่านะครับเพิ่งเปิดขายและส่งมอบไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับที่จีน ขนาดมิติตัวถังเท่าๆกัน ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อน AION Y Plus ดีกว่า คือ NETA X เนี่ยเขาใช้ขุมพลังขับเคลื่อนแบบของเดิมเลยนะครับ ที่ยกมาจาก NETA U นั่นเองนะครับ ไม่ได้มีการปรับปรุงแต่อย่างใดนะครับ ขนาดแบตเตอรี่และระยะทางนะครับ ถือได้ว่าสูสีนะครับ ใกล้เคียงกันมาก เรื่องของการชาร์จไฟก็สูสีกัน ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับออปชันช่วยขับแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับที่เด่นๆเนี่ยถือได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่มีแบรนด์ไหนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนความร้อนแรงนะครับ และก็ยอดขายในตลาดประเทศจีนเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ย GAC Aion Y Plus กินขาดเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาที่ประเทศจีนแล้วก็ราคาไทยนะครับ ที่ประเทศจีนเนี่ย NETA X ราคาสูงกว่านิดๆนะครับ แต่ที่ประเทศไทยนะครับแอดคาดการณ์ว่า NETA X จะราคาถูกกว่า ในเรื่องของจำนวนโชว์รูมศูนย์บริการ แล้วก็เรื่องการตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทยเนี่ย NETA ชนะไป ส่วนในเรื่องของความนิยมในประเทศไทยนะครับที่คาดการณ์จาก GT Family XEV Pro นะครับก็ถือได้ว่า NETA X จะได้รับความนิยมมากกว่า GAC Aion Y Plus อย่างแน่นอน ครับและนี่ก็คือทั้งหมดจาก GT Family XEV คลิปนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆชาวช่องไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันฝากเพื่อนคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ถ้าสมมติว่า NETA X เปิดราคามาถูกกว่า GAC Aion Y Plus เนี่ย เพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนกันนะครับ ยังไงคอมเมนต์มาแชร์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ทุกๆไลค์มีความหมายกับเราจริง ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ